ไอซิสใช้โดรนติดระเบิด กองทัพสหรัฐเตรียมรับมือ นักสู้ไอสิสได้เปลี่ยนโดรนธรรมดามาเป็นอาวุธ ด้วยการติดกระสุนปืนใหญ่ไว้กับมัน และใช้สวิตช์ชั่วคราวในการปล่อยกระสุน กองทัพสหรัฐมักจะต่อสู้เคียงข้างกับกองกำลังประชาธิปไตยซีเรีย ไอซิสจะรอให้ เอส ดี เอฟ ปล่อยโดรน ก่อนที่จะปล่อยโดรนติดระเบิดของตน เพื่อปลอมตัวว่าโดรนเหล่านี้เป็นมิตร โดรนติดระเบิดจะสามารถปล่อยกระสุนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรได้ด้วยความแม่นยำจากที่สูง เพนตากอนยังไม่ได้เปิดเผยว่าอุปกรณ์ป้องกันโดรนประเภทใดจะถูกเลือกใช้ หากว่าอเมริกาจะเพิ่มมาตรการป้องกัน กองกำลังสหรัฐได้ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันทางอากาศที่เรียกว่า เอ ยู ดี เอส ในเมืองโมซูลประเทศอิรัก รัฐอิสลามได้เพิ่มกำลังการใช้โดรนเพื่อโจมตีกองทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ในRAQQAประเทศซีเรีย ส่งผลให้เพนทากอนพิจารณาเพิ่มอุปกรณ์ป้องกันโดรนให้กับฐานกำลังอย่างเร่งด่วน